นะครับ ขนาดมีใบรับรองยังปลอมพระทั้งบัตร <laughs> มันมีโอกาสเป็นไปได้หมดครับ แต่หลักๆนี่ผมบอกงี้ก่อนนะ ในส่วนของพระ พยายามให้จบที่พระ อย่าไปจบที่บัตร ผมพูดเรื่องนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้พาดพิงสถาบันไหนหรือใครนะ ผมกำลังอธิบายว่า บัตรน่ะ บางทีใช้คำว่าบางทีนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ หรือไม่ก็อาจจะมีการปลอมบัตรขึ้นมา ปลอมบัตรจากคนที่ไม่หวังดีนั่นแหละ ปลอมขึ้นมา เพราะฉะนั้นบัตรปลอมมันก็มี มันมีโอกาสเป็นไปได้หมด ผมพูดบ่อยๆว่าให้จบที่พระ อย่าไปจบที่บัตร แล้วก็เหมือนกันเช่าพระให้เช่าจากคนที่ไว้ใจได้ เพราะว่าคนพูดได้ง่ายคนที่จะดูแลพี่คือคนที่ปล่อยให้ไม่ใช่บัตร เพราะฉะนั้นบัตรเนี่ยมองไว้เป็นอันดับสองนะครับ อันดับแรกให้มองที่คนปล่อยแล้วก็มองที่องค์พระ ส่วนบัตรที่วางไว้ก่อน ให้ลืมเรื่องบัตรไปก่อน ถ้าคนปล่อยเขาสปิริตดีเขาดูแลทุกอย่าง อันนั้นไม่น่ากลัวครับ ถึงแม้ว่าบัตรดีแค่ไหน แต่ถ้าคนที่ปล่อยให้ดูแลไม่ดีไม่มีค่าครับ ไม่มีประโยชน์เลย พอมีปัญหาเขาโยนทิ้งให้บัตรเลยนะ อันนี้เรื่องจริงผมเคยเจอมาก่อนแล้ว ผมเคยเช่าตอนนั้นพระซ่อม โดยที่ผมยังไม่เก่งด้วยซ้ำเช่าไปแล้วเป็นพระซ่อม แต่มันเป็นการไปซ่อมหลังจากที่ออกบัตรแล้ว แล้วคนที่ปล่อยให้ผมเขาโยนให้บัตรเขาบอกว่าบัตรออกมาไม่ซ่อมนี่ แล้วจะให้ผมไปดูแลพี่ได้ยังไง สุดท้ายพระองค์นั้นเป็นการซ่อมหลังจากที่ออกบัตรแล้วนะครับ ผมพูดตลอดว่าให้จบที่พระอย่าไปจบที่บัตร สวัสดีครับท่านพี่วิษณุนะครับอ่ะโอเค เข้าใจตรงกันนะ เรื่องบัตรกับพระแยกออกจากกันให้ขาดก่อน ให้จบที่พระอย่าไปจบที่บัตร แต่ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถที่จะจบเรื่องพระได้ ให้ไปเช่าหาจากคนที่ไว้ใจได้จะดีกว่านะครับผม สวัสดีครับพี่กบ เข้าใจตรงกันเด้อมา สวัสดีครับท่านพี่เฉลียว กล่อง118 ปีพร้อมพระ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดราคาให้ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องพระกับบัตรแยกออกจากกันให้ขาด ใช่ครับผมตรงกัน ใช่ครับพี่เล็กต้องเข้าใจตรงกัน อย่าไปอิงกับบัตรมากครับ พอเขาโยนให้บัตรแล้วพี่จะหนาวเพราะว่าอะไรเพราะผมเอาประสบการณ์จากตัวเองนี่แหละมาเล่าให้พี่ฟัง สุดท้ายผมต้องนั่งเลียแผลตัวเองเลยบอกตรงเลย นี่ เลียแผลก็เลียเหมือนเสือนะไม่ใช่เลียเป็นหมานะ <laughs> หลบไปเลียแต่อย่าร้องแรงนะครับ ถ้าร้องดังนี่มันไม่ไหวนะครับ เข้าถ้ำแล้วก็เลียตัวเองหายแล้วก็ออกมา <laughs> อย่าไปร้องกูเองกูเองกูเองไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาคุยเรื่องพระดีกว่าอย่าไปคุยเรื่องไร้สาระ